ครับสำหรับเพื่อนๆที่ เรียนสถิติแล้วก็ไม่รู้จะว่าอาจะอ่านตาราง Z ยังไงนะจ๊ะ เรามีวิธีการอ่านง่ายๆเลยนะครับผมนี่คือตาราง Z ของผมนะครับผมนี่นี่เลยตาราง Z <laughs> มันคำนวณให้แล้ว อันดับแรกนะฮะเราต้องมาดูที่ โจทย์ที่ให้มาสมมุตินะครับ สมมุติโจทย์นี้นะครับเขาให้ความนี่นะครับนี่คือ Z ของเราคือความเชื่อมั่นนะฮะที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสมมุตินะครับเราจะเอามาหากันนะครับผม อ่าเราจะได้ Z อ่าเซตานี่นะมันจะเป็น Z เซตาเนี่ย เออจะเป็น Z เซตาเนี่ยเท่ากับ อ่า ไอเซตาเนี่ยเท่ากับ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่จริงๆของมันนะครับเราต้องมาแปลงอีกครับผมเราต้องมาดูว่าไอ้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะอีกเท่าไหร่มันจะถึงร้อยอ่าก็คือสองใช่ไหมครับ ไอ้เก้าสิบแปดก็จะเป็นอ่าสองส่วนร้อยครับ อีกอีกเท่าไหร่ถึงร้อยไงง่ายๆเลยเซตามันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไปนี่ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาใส่ตรง Z ศูนย์จุดศูนย์สอง โอเคแล้วคราวนี้ <coughs> อ่าเราจะไปตอบอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันยังติดค่า Z อยู่เราต้องมาหาในตารางครับนี่แหละครับที่เราจะมาหากัน โอเค คราวนี้ Z จุดศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยมันอยู่ตรงไหน อ่าเรามาดูเลยครับผม มาดูตึ๊ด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 โอเคครับมันอยู่ตรงนี้ครับมันไม่ได้ตรงตัวนะครับคือมันจะเป็น ศูนย์จุด ศูนย์สองศูนย์สอง เป็นแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด นะครับผม อ่าเราจะเอาเราจะไม่เอาค่านี้มาค่าเดียวนะครับถ้ามันมีถ้ามันปิดถ้ามันติดสองค่านะครับเราจะเอามาทั้งสองค่าเลยโดยเอามาทำแล้วจะเอามาหาค่าคำตอบได้ไงครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันดับแรกนะฮะ วิธีการดูสมมุติถ้ามันเป็นค่าเดียวนะครับสมมุติว่าอ่าง่ายๆให้มันเป็นค่าตรงนี้ ถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะเราก็เอา ด้านนี้ มาบวกกับด้านนี้ อ่ะนี่ของมันเนี่ย เนี่ยที่ของมันตรงนี้ใช่ไหมก็เอาไอ้ไอ้นี่ มาบวกกับไอ้นี่ เอ้ยเยอะเออ นั่นแหละก็เป็น สามจุดแปดศูนย์ หรือว่า สามจุดแปด นั่นแหละครับแต่ว่าไอ้นี้มันมีสองค่าใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูตรงด้านซ้ายของมันก่อนด้านซ้ายคือตัวนี้นะครับ นี่ผมขอขีดขั้นไว้เลยนะครับคือตัวนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์สอง เรามาดูด้านซ้ายของ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์สอง เป็นเป็นศูนย์ไอ้ สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มาเขียนว่า สองจุดศูนย์ ตรงนี้ครับ เราเขียนไว้ก่อน สองจุดศูนย์ แล้วก็มาดูข้างบนของมันนะครับ ข้างบนของมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็มาเขียนตรงนี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ มันก็ได้เท่ากับสองจุดเอาบวกกันจะได้เป็น สองจุดศูนย์ห้า ครับ เหมือนกันครับผม ค่าที่สองเหมือนกันที่มันที่มันใกล้เคียงกันนะครับ ที่เราจะไม่เอามาค่าเดียวใช่ไหมเพราะว่ามันติดทั้งสองค่าเลย เราก็จะเอา เก้าอันนี้ไม่ใช่ดิ เราก็จะเอาเหมือนเดิมนะครับผมมาดูเหมือนเดิมคือวิธีการอ่านคือ ซ้ายแล้วก็ไปบนฮะ <laughs> ที่ขนาดซ้ายไปบนเนาะ เอา สองจุดศูนย์ นะครับ มาบวกกับข้างบนของมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หก นะจ๊ะ มันก็ได้เป็น สองจุดศูนย์ห้า กับ สองจุดศูนย์หก มาได้ทั้งสองค่าแล้วนะครับ พอได้ทั้งสองค่าเนี่ย มันเราก็ยังเอาไปหาไม่ได้อีก เพราะว่ามันเป็น แซด หนึ่ง และ แซด สอง นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นติด แซด หนึ่ง นี่เป็นติด แซด สอง แต่เราต้องการหา Z รวม Z รวมคือ Z ตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ นี่คือ Z รวมของเราที่เป็นค่าตายตัวของเรา โอเค เราก็ต้องเอามาเอา Z อันแรกมาก่อน นี่ถ้าเป็นสูตรของผม ผมจะคิดสูตรเองก็คือ แซด หนึ่ง อ่า บวก แซด สอง ส่วนด้วย สอง นะครับ นั่นแหละครับ ก็จะเท่ากับสูตรนี้ นี่เลย สองจุดศูนย์ห้า บวก สองจุดศูนย์หก ส่วน สอง จะเท่ากับ อ่า แล้วก็มาหาคำตอบเหมือนเดิมครับผม บวกไปเลย สองจุดศูนย์ห้า บวก สองจุดศูนย์หก แล้วหารด้วย สอง ครับ จะได้เท่ากับ สองจุดศูนย์ห้าห้า อ่า แต่ว่าผมมีเคล็ดลับในการอ่านของผมอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า ถ้าสมมุติว่ามันให้ค่ามาสองค่าใช่ไหม สมมุติผมก็จะดูแค่ตรงนี้ก่อนเลย เนี่ย สมมุตินะ ผมจะดูแค่ตรงนี้ แล้วผมก็ถ้ามันเป็นสองค่านะ สองจุดศูนย์ห้า หรือพวกเนี้ย หรือว่าจะเป็น สองจุดหนึ่งสาม ถ้ามันเป็นสองค่าใช่ไหม ผมจะเติมห้าข้างหลังไปเลย จบ <laughs> ง่ายๆนะครับ โอเคครับ นี่คือการอ่านนะ พอได้ สองจุดศูนย์ห้าห้า ไปแล้ว แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ เราจะได้ค่า Z ที่ถูกต้องนะฮะ โอเคครับ เท่านี้นะครับ เสร็จแล้ว